ท้ายอะไรก็เดิมหมดนะคันนี้บอกเลยว่าเอาเรื่องใครใครได้ไปผมว่าคุ้ม สวัสดีครับอยู่กับผมครับเซลเจฟครับวันนี้อยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการนะฮะก็ข้างๆผมครับเช่นเคยช่วงนี้บอกเลยว่า REVO มาดีมากๆนะครับผมตอนนี้คันนี้ครับข้างๆผมเป็น TOYOTA REVO ครับตัว สองจุดสี่ เป็นตัว Entry ฮะปี สองพันยี่สิบสี่ สีขาวคันนี้บอกเลยราคาอยู่ประมาณ สี่แสน กลางๆถึง สี่แสน ปลายๆตามเลขไมล์แล้วกันบอกว่าเลขไมล์มันมีค่อนข้างหลากหลายแต่บอกว่าช่วงนี้เลขไมล์หลักหมื่นนะคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นพาดูบรรยากาศรอบๆสีสันนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่ามาค่อนข้างดีแล้วแล้วตัวยางตัวอะไรนะยางได้ปียี่สิบสามนะยางมิชลินนะติดรถไปปียี่สิบสามพร้อมใช้งานตัวนี้ตัว Entry แต่กระจกเนี่ยก็ยังกระจกข้างก็ยังมีไฟเลี้ยวนะตัว Entry นะแต่ว่าเป็นสีดำเฉยๆนะไม่ใช่เป็นโครเมียมตัวนี้จะไม่ใช่กระจกพับไฟฟ้านะพวงมาลัยไม่ใช่ multifunction เพราะเป็นตัว Entry แต่เป็นได้เป็นเกียร์หก speed นะมีจอ touch screen การใช้งานพร้อมใช้งานได้เลยนะแล้วก็ข้างในค่อนข้างเรียบร้อยสะอาดแผงประตูอะไรสวยหมดนะผ้าหลังคาข้างบนตึงเรียบร้อยเลยบอกเลยว่าเป็นอีกคันที่น่าใช้นะเพราะตัวไมล์ค่อนข้างน้อยด้วยแล้วคันนี้คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรถยึดโหได้ได้ไมล์น้อยดีเลยใครชอบนะสายนี้นะไม่อยากให้พลาดครับบอกเลยข้างหลังอะไรเนี่ยเดิม Z Edition นะฝาท้ายอ่านี่ liner แต่คันนี้ liner สวยคันนี้เหมือนไม่เคยขนของเลย ไม่มีรอยเลยท้ายอะไรก็เดิมหมดนะคันนี้บอกเลยว่าเอาเรื่องใครใครได้ไปผมว่าคุ้มค่อนข้างคุ้มเลยเพราะเลขเลขไมล์น้อยมากเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันภาพรวมดูดีเรียบร้อยนะหม้อน้ำเดิมคานหน้าเดิมรอยลูกศรอะไรมองเห็นชัดสติ๊กเกอร์มีตาปั๊มโตต้ามีปั๊ม เอ บี เอส อยู่นะไฟหน้าเดิมโรงงานป้ายแดงโอ้โหอะไรจะขนาดนี้เนี่ยรอย mark เนี่ยมองเห็นโอ้หลายจุดเลยแต่ถ้าปีปีใหม่ๆเพจจะไม่ได้อยู่ตรงนู้นแล้วเพจเพจจะอยู่ตรงนี้อยู่ที่ประตูเพจจะมาอยู่นี้แทนนี่นะอ่าไม่ใช่ว่ามันไม่มีเพจแค่ว่าเขาเปลี่ยนเปลี่ยนที่ติดเพจเฉยๆคันนี้ บอกเลยใครได้ไปคุ้มเพราะว่ามีให้ครบหมดเหมือนเดิมครับมี warranty ให้นะประกันเครื่องเกียร์สองปี สองหมื่นโลซ่อมศูนย์เหมือนเดิมฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการพวกนี้มีให้อีกเหมือนเดิมเอ่อสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้รับประกันโครงสร้างชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังและเครื่องไม่ตรงว่ากอไม้มารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะแล้วก็ที่สำคัญช่วงหลังไม่ค่อยได้บอกเลยดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีอยู่นะยังมีอยู่ทักมาพูดคุยกันเดี๋ยวบอกให้นะทำยังไงนะครับผมแนะนำให้เลยจะได้แบบเผื่อบางคนแบบไม่อยากเสียดอกเดี๋ยวจัดให้ได้นะมาพูดคุยกันโอเคประมาณนี้คันนี้ก็ใครเห็นแล้วนะชอบดูเฉยๆไม่ได้ต้องโทรทักเข้ามาโทรเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของซะยิ่งยิ่งคันนี้เนี่ยไมล์สองหมื่นไม่แน่ใจว่ามีกี่คันส่วนใหญ่จะเป็นหลักหมื่นนั่นแหละไม่ไม่ข้ามแสนที่เห็นอยู่นะแต่คันเนี้ยสองหมื่นไมล์สองหมื่นเลยถ้าใครชอบไมล์น้อยๆนะคันเนี้ยจัดได้คุ้มสวยพร้อมใช้งานแน่นอนประมาณนี้แล้วไว้เดี๋ยวดูว่าคลิปหน้าจะมีรถอะไรมาแนะนำนะแต่ช่วงนี้บอกเลยกระบะมาแรงจริง REVO เดี๋ยวจะมีเติมเข้ามาอีกด้วยนะจัดได้จัดนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ